แกบอกว่าหนุ่มsurin ไม่ทำเพื่อนนะครับ แป๊บซี่จะมองมาฝั่งนี้เรื่อยๆนะครับ ไอ้ทองก็มองมาฝั่งนี้เรื่อยๆครับเพราะว่าไม่เคยเจอกัน สวัสดีครับพวกเราช่องพลายบัวบานนะครับ วันนี้เราก็ได้มา ร่วมงาน อยู่ในวัดป่า chiang ก็มาเจอ พระเอกดังครับ พลายป๋อง วันนี้ มาคนเดียวครับอ้าว
ประเทศไทยจังหวัด surin นะครับ
เจอใครน่ะ
สาวสวยนะครับสวยตลอดกาลทุกวันที่แถวสีที่ก็มาด้วยนะครับเสียงเพราะๆนะครับ
เจอพลาย เอกสิทธิ์แล้วพี่ อยู่บ้านไม่ได้เอามา
พี่น้องครับเราเอาเทียนมาเลย
อ๋อ ช้างเยอะไม่ได้เอามา เอาเมษาเหรอครับ ทำไมไม่เอามา ตกมันบ่ เจ้าของเรือสั่งตกมัน
หรือว่าเอาให้
มันยังตกมันอยู่ในนี้
โอ้มาเจอนี่ครับ คู่หูดูโอ โอ้โห
มีเทียนนะครับที่บอกภาษาจิตสถาน
เออ
เราจะไปถวาย เรา
แต่ว่ามันระวังตัวมัน
ใช่เลยนะครับได้เลย
มันเคยถือเขาเฮ็ด
เอาให้
ระวังตัวมัน
มันจำกันได้บ่นี่ จำกันได้บ่
นี่นะ ตัวนี้จำกันได้
อ๋อจำกันได้ ดูครับอีกตัวหนึ่ง อ้วนนะฮะ อีกตัวหนึ่งผอมสูง สุดยอดสุดยอด คือ เอามือนี่คือได้เอามา อยู่ด้วยกัน
เอามาหากัน
เอามาหากัน เอามาหากันตั้งแต่เช้าแล้ว
ตอนเช้า เอามาหากันดูว่าจะเป็นยังไงเผื่อเราได้ออกงานออกอะไร
เขาร้องหากันไหมเขาร้องหากันไหมเจอกันตอนแรก
ไม่เป็นไรเข้าไปหาเลย เข้าไปมันก็ จับกันไปจับกันมาก็จำกันได้
อ๋อจำกันได้
จำควานได้ด้วยแหละตัวนั้นถ้าเขาจำควานได้ก็เข้ากันง่าย
จบ
รู้รักสามัคคี แล้วก็ตั้งจิตตั้งใจ ที่จะ
โอ้
เข้าพรรษา
สวยงามมากครับ กินจน ท้องแตกไปเลย หนุ่มsurin เริ่มออกงานแล้วนะครับ ต่อไปนี่ก็ ติดต่อได้นะครับรับแห่งงานทั่วราชอาณาจักร ช้างพลายสองเชือกนี้นะครับจะไปด้วยกัน
ช้าง ป่า african ต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนช้างพี่น้องก็
ครับส่วนเชือกนี้ก็ ไปของเขาบ่อยอยู่แล้วครับ
เทียนมาตั้งจิตอธิษฐานนะครับตั้งจิตอธิษฐานหยดตั้งใส่ตู้แล้วก็ถือต้นเทียนมาเลยนะครับ
พายป๋องช้างสิงคโปร์ ถอยครับ
ถือมาเลยนะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
เขาถอยครับถอย
ให้กับพายมงคลพายมงคลก็จะนำที่ไปใส่กระทะ
อุ้ย อู้ อู้
แล้วก็พายมงคลก็จะตัก
อู้
ขี้ผึ้งนะครับมาหล่อเทียนเสร็จแล้วหลังจากพายมงคลหรือช้างได้ทำเสร็จพี่น้องก็ช่วยกันอธิษฐานจิตช่วยกันหล่อให้ได้ต้นเทียนพรรษาที่สวยงามเพื่อจะประจำไว้ที่วัดป่าอาเกียรติที่จังหวัดเอราวัณหลังนี้นะครับเป็นพุทธบูชานะครับนี่
อันนี้ เขากลัวนะครับ เขากลัว เออ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
คือ ความหมายของการถวายเทียนเพื่อเกิดแสงสว่างปัญญาให้กับทุกๆคนนะครับที่ถวายเทียนนะครับเราจะไม่ในที่มืดเราจะไปในที่สว่างนะครับเราจะได้สว่างไสวคิดอะไรก็ได้ใจคิดอะไรก็ออกบอกถูกนะครับฉะนั้นก็ถือว่าทุกคนนั้นคือ
<laughs> เออ เออ แกบอกว่าหนุ่ม surin ไม่ทำเพื่อนนะครับ หนุ่ม surin ไม่ทำเพื่อน พลายป๋องนี่ก็
ปัญญา ประทีปคือปัญญาปัญญาส่องประทีปนะครับฉะนั้น
ไม่มีใครกล้าทำนะครับเพราะว่า ตัวเขาโตนะฮะตัวเขาใหญ่
เรียนเชิญทุกท่านครับบูชา
นะแสดงว่าแป๊บซี่นี่เห็นไหม
เรียนนะครับขอให้รวยๆทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
แป๊บซี่จะมองมาฝั่งนี้เรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณนะครับวัฒนธรรมประเพณีวัดป่าอาเจียง
ไอ้ทองก็มองมาฝั่งนี้เรื่อยๆครับเพราะว่าไม่เคยเจอกัน
ซึ่งวัดป่าอาเจียงก็ตอนนี้ก็ได้เป็นวัดถูกต้องนะครับตาม
แกก็ต้องจั บไว้ อืม
พระพุทธศาสนานะครับของประเทศไทยนะครับพุทธได้แต่งตั้งวัดป่าเจียงจากสำนักสงฆ์วัดป่าเจียงเป็น
อืมอืม จับกันแล้วครับ อืม
วัดป่าอาเจียง
อืม
บ้านหนองบัวตำบลกระโพนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีสิทธิ์ในการ
อืม จกกันนะฮะ
สร้างโบสถ์
จกกันรักกัน
มีสิทธิ์ในการทำธุรกรรมทาง
แป๊บซี่ก็จกด้วย
เขาเรียกว่าทำธุรกรรมทางศาสนาได้ทุกอย่างไม่ว่าจะการบวชพระ
ท่องท่องท่อง ผู้ใดวะ ผู้ใดมาวะท่อง เฮา
บวชเณร
หมาหมูเลยบ่ท่อง
ได้หมดนะครับถือว่าเป็นการถูกต้องแล้วนะครับเจ้าอาวาสเป็นเจ้าสำนักก็เลยเป็นเจ้าอาวาสนะครับเรียนสถานี
เฮาจัดเลยบ่ท่อง เออได้ผ้าจัดท่อง ไอ้ทองก็บอกว่า เออใจเย็นใจเย็น
เงินสนับสนุนจากทางราชการนะครับเช่นเหตุเป็น
เฮา ตอนนี้เฮาสายบุญ เฮาสายอยู่ซื่อๆเขาจะไปยุ่งเขาเว้ยเขาตัวไงก็เฮาเว้ย
เช่นเดียวกับวัดทั่วไป นี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจของวัดป่าอาเจียง
เขาตัวสูงก็เฮาเว้ย เฮาใจเย็น
และพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราปีนี้นะครับได้รับพระราชทานรางวัล
ท่องท่องเปิดก่อนเด้อท่อง หัดโตเปิดก่อนนะอาจิตาม
นะครับจาก
ทองก็บอกว่าโอ้
พระเทพพัฒน
ข่อยบ่เฮ็ดผู้ใดดอก ข่อยสายเพย์บอย
ผมเองตอนนี้ผมเรียกเราเรียกก่อนเนาะแต่ก็เราเยอะทุกวันนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ
ข่อยขาของอย่างเดียวไงทองบอก
ก็เป็นรางวัลซึ่งทรงคุณค่านะครับใน
<laughs>
ประเทศไทยนะครับผู้ที่จะได้รับไม่ใช่จะได้รับกันง่ายๆ
ส่วนพายป๋องเนี่ยนะครับ ถ้าสู้กันจริงๆนะ
กระทรวงวัฒนธรรม
พายป๋องจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่างายาว
แห่งชาตินะครับฉะนั้นก็
งาจะหักก่อน
ดีใจกับทางวัดป่าเจียง
แต่ว่าพายป๋องนี่
surin นะ
ได้เปรียบเรื่องรูปร่างครับ
ที่หลวงพ่อของเรา
ช้างเชือกอื่นนี่เขาก็จะไม่กล้าทำ
ในประเทศไทยปีนี้รับทั้งหมด9 ท่าน
ตัวเอง รูปร่างใหญ่สูง
6 รูป 6 วัด
ครับ
นะครับมีกรุงเทพมหานครสกลนครและ
มาดูบัวบานว่าโตไปจะ
นะครับที่ได้
สูงแค่ไหนใหญ่แค่ไหน
ทุกจังหวัดนะครับเป็นวัดแค่6 วัดนะครับแล้วก็
อ้าว
หล่อเทียนก็ส่งที่วัดป่าเชียง เมืองนะครับแต่ว่าวัดป่าเชียงผ่านนะครับได้
ไก่ตายหมดแล้ว
ถือว่าเป็นสิ่งสิริมงคลกับลูกศิษย์ลูกหานะครับพวกเราก็
ผมไม่เลี้ยงแล้วครับ
จะได้ไปฉลองพระไตรลักษณ์ที่
ไม่เลี้ยงแล้วทำไม
ผมแลกกับ iPad แล้วก็ดัดฟันครับ
กรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็กำหนดก็จะมาอีกในเป็น
โอ้ โอ้
ความภาคภูมิใจนะครับของชุมชนบางโกยและพี่น้องครับช่วงนี้ครับรักษาพระธาตุเอาไว้ครับหล่อเทียนเข้าพรรษา
โอ้ย อันนี้ก็
ช้างหล่อเทียนสองนะครับถวายแด่ที่สงฆ์นะครับเป็นพุทธบูชานะครับเรียนเชิญนะครับมา
ยืนนะครับยืนช่วยกัน ยืนช่วยนะครับ ฮะ
เรียนเชิญมาบูชา
หนุ่มสุรินทร์ก็เอามาครับ น่ะ
เทียนพรรษาได้เลยนะครับ
โอ้ยเปิดสบอนอ
เดี๋ยวพระคุณเจ้าก็จะได้ฉันพระทหารเพล
เปิดสบอนอ
เสร็จแล้วพวกเราก็ไปรับประทานอาหาร
เปิดว่าแป๊บ
ต่างๆนะครับซึ่งมี
ไอ้แป๊บเปิดว่าไอ้แป๊บ
ผู้มีอุปชัยยโสธาผู้มีเศรษฐีใจบุญหมายใจบุญนะครับได้นำอาหารมาให้พวกเรา
ไอ้แป๊บซี่เปิดบ่ โอ้ยไม่ต้องเปิดดอก
ได้รับทานกันนะครับที่วัดป่า
เฮาผูกมิตรกันไว้ตอนนี้ศัตรูเฮาหลาย
ที่โรงทานด้วย นะครับตอนนี้สร้างด้วยเป็นเจ้าทำที่
เฮาต้องใจเย็นๆ
จะมาสร้าง
อันนี้ยืนเรียงลำดับความสูงกันนะครับ
สายญาตินะครับ
ที่
ที่ใหญ่ที่สุด
สูงหน่อยสูงมาก
ที่ บริเวณ
ฮะ
ด้านหน้ากุฏิของหลวงพ่อนะครับด้านหลัง
อะไรนะ ยังแต่ว่าหนุ่มสุรินทร์น่าจะสูงอีกขึ้นไปอีกนะครับ
ยาว 21 เมตรนะครับสูง 6 เมตรนะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าสูงแล้ว
ถ้าปางสายญาติมีพระก็จะลอย
แต่พายป่องนี่สูงเท่ากับคุณตาทองใบนะ
นะครับฉะนั้นใครที่เกิดมานั่งช้าง
จกน้องละจกน้องละ
วันนี้
ควานช้างก็ต้องระวังนะครับถึงว่าจะ
จากเสริมสางวันนี้ได้บวชด้วยท่านจะเป็นเจ้าภาพหลัก
ไม่เคย มาเจอกันบ่อยแล้ว แต่ก็ ไม่รู้จิตใจเขาคิดอะไร
ฉะนั้นใครจะมาสร้างบารมีเพิ่มเติมเสริมบารมี
เพราะว่าเหมือนคนเราแหละอยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็ก
เรียนเชิญนะครับ
เป็นพี่น้องกันยังต่อยกันได้นะนับภาษาอะไรกับช้าง
มาช่วยกันสร้าง ช้างพระปางสายญาติยาว 21 เมตร
เขาไม่ได้เจอกัน
ครับ
นานไม่ได้เจอกันบ่อย
ดู
เขาก็ทำกันได้ครับ
แน่นอน
โอ้ย หาเรื่องว่าชื่นใจ หล่อมากหล่อมาก งานปีที่แล้วนี่ช้างทำกันครับช้างสีดอวิ่งไล่ทำ ช้างสีดอทำเขา
นี่คือจากสรรสานะครับเสร็จแล้วนะครับ
พลายป่องเนี่ยไม่กลัวใครนะครับ
วันนี้ได้มีกล้วย
รูปร่างใหญ่ หน้าเท่ดีนะครับ
สับปะรดมาให้กับช้างด้วย
แป๊บซี่ก็รอๆนะครับแป๊บซี่
เป็นบุฟเฟ่
ดูฝั่งนี้ครับ
ช้างใจเย็นด้วยช้าง อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันช้างไม่เคยแย่งครับช้างไม่สะสมแต่ควานนี่แหละสะสมเอาละครับเสียแม้นะครับมาจากมีกล้วยมาด้วยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเรียกนะเอาตอนนี้ช้างพามงคลกำลังทำพิธี
โอ้ อีก 10ปี 10 ปีข้างหน้า ก็จะเป็นรุ่นของบัวบานครับ
คุ้มครองพิธี หล่อเทียนเข้าพรรษา เป็นในตำนานของช้างพระเลสกะเวียยกะนะครับเวียยกะและกราบรับรองรับพระผู้ประเสริฐเพื่อที่ดีของ พระพุทธเจ้าเพื่อที่ดีของมนุษย์ นะครับ ช้างก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีนะครับที่แต่
ช้างตัวผู้ก็เยอะนะฮะ
พระเวียยกะนะครับก็ทำพิธีเอาลูกช้างคนไหนท่านสามารถหล่อเทียนได้เชิญเลยนะครับเชิญนะครับ
แต่ว่าเราก็ต้องเลือกคนเข้าเลือก เพื่อนที่จะเข้า
สั่งเลยครับ
สังเกตว่าถืออาวุธ
ช้างมาหล่อเทียนเลยครับ
กันค่อนข้างเยอะนะครับ อุบิเหตุมันคือเหตุการณ์มันเคยเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องป้องกันเราไว้ก่อน
ครับช้างจะเพิ่งเข้ามาครับเดี๋ยวจัดเสร็จรอเทศเสร็จแล้วก็ให้ช้างกินโต๊ะจีนบางสับปะรด นะครับ
บัวบานไม่ได้มาครับปีนี้
เอาสับปะรดเดินควานช้างก็ดูกันแล้วกันเนาะ เผื่อให้เขาจะให้พ่อให้
หนุ่ม surin มอมแมมกว่าเพื่อนครับ
พระคุณเจ้าทุกรูปกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปที่มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับวัดป่านี้
โอเคครับผมก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง
ขอกราบนิมนต์พระฉันเพลนะครับนิมนต์พระผม
พลายบัวบานนะครับ ช่อง พลาย แป๊บซี่นะครับช่องพลายป๋อง
นิมนต์พระ ฉันเพลนะครับ
เอกสิทธิ์แอนพลายป๋อง
สดับโย สดับโย
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะครับคือหนึ่งกำลังใจ
เดี๋ยวพระฉันเพลเสร็จ
ให้กับพวกเราชาวช้างครับผม
นะครับเราก็จะ
สวัสดีครับ
กินข้าวได้เลยนะครับถึงไม่เสร็จก็ต้องไปที่โรงครัวหรือที่โรงทาน